สวัสดีค่ะ จะเป็นวิธีการตั้งค่ารีโมทแอร์รวมของยี่ห้อ มิตซูบิชินะคะ ของทางร้านตอนนี้เราจำหน่ายเป็นรุ่นแบบนี้อยู่นะคะ นำออกมาเลยนะคะ รุ่นที่สามารถใช้ได้นะคะ จริงๆแล้วสามารถใช้ได้เกือบทุกรุ่นของยี่ห้อ มิตซูบิชิเลยนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ กล่องวิธีแรกก็คือลูกค้าใส่ถ่านให้เรียบร้อยนะคะ โดยเวลาใส่ถ่านก็คือเลื่อนฝาลงมาให้สุดเลยค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ดูขั้วบวกขั้วลบให้ถูกต้องนะคะ พอเมื่อใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่รีโมทกลับไปตามเดิมค่ะ จากนั้นนะคะหน้าจอจะขึ้นแบบนี้ ถ้าลูกค้ามีเบรกเกอร์นะคะ ก็คือนำเบรกเกอร์ขึ้นให้เรียบร้อย เพียงแค่ให้มีไฟเข้าที่แอร์นะคะ ดูไปยังตัวแอร์ของเรานะคะว่าเช็คว่ามีไฟเข้าเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะให้ลูกค้ากดปุ่ม on off ค้างไว้ที่หน้าเครื่องค่ะ ตอนนี้นะคะรีโมทแอร์นะคะก็กำลังหาสัญญาณอยู่นะคะ เขาจะไล่ช่องของเขาไปเรื่อยๆนะคะ ดูทางด้านขวาบนนี้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อได้ยินเสียงติ๊ดเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ทางรีโมทแอร์นะคะก็จะขึ้นสัญญาณทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ทางตัวแอร์เนี่ยก็จะทำการเปิดโดยอัตโนมัตินะคะ เท่านี้นะคะ ลูกค้าก็จะสามารถใช้งานทุกอย่างได้ตามปกติค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้ได้ตามทุกอย่างตามปกติเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ